สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานดอลลาร์100 V1นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 2 กับ bombcrypto นะ ก็เข้าเล่นเกมได้แล้วนะ แต่งงมากนะ จริงๆค่อนข้างงง เดี๋ยวค่อยทำคลิป ขั้นตอนการเข้าเล่นให้อะไรกัน อันนี้เรามาเริ่มเล่นก่อน ก็ไม่รู้อะไรมาก ก็จะมี ขอให้ P แล้วก็ P นะ ตึ๊ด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 VS เล่นยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นคนนะ มีเลขกระเป๋าด้วย น่าจะสนุกดีนะ โอ้ย แล้วตัวเราอ่ะ เราบังคับเหรอ เฮ้ย เราบังระเบิดยังไงวะ เฮ้ย วางระเบิดปุ่มไหนอ่ะ ปุ่มดีเหรอ เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้วมั่วแล้ว เอาวางระเบิดไงอ่ะ วางระเบิดไม่เป็น อย่าง เอ้า มันบังคับเองเหรอ อ๋อ นี่มันเป็นโหมดคน เอ้า แล้ว มันวางระเบิดไงวะ โอ้ ไอ้นี่มันจะได้ของแล้ว แล้วเราวางไงวะ โอ้ ตาย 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 วางระเบิดไม่เป็น ปุ่มไหนอะ ปุ่ม โอเคเหรอ ปุ่ม โอ้ ปุ่ม อ๋อ ปุ่มวางระเบิด คือมันปุ่ม ไอ้นี่ ปุ่ม เอ้ย จะไปกดทำไมในกะโหลก โอ้ ปุ่มวางระเบิดมาปุ่มแถบอ๋อ นี่โดนกะโหลกไปวางระเบิดเอง เน่าหนอนเลยเรา โอ้ ไม่น่าจะสู้เขาได้แล้ว <laughs> ตาย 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 โอ้ ยังกากเลยเรา อ๋อ ปุ่มวางระเบิดคือปุ่มแถบ โอ้ อันนี้คืออะไรวะ ลัคกี้วิน มันต้องเสียได้ป่าวะ ไม่เลย มันมีแค่100เดียวนะ เราจะพยายามเล่นให้ชนะสักตานะ อ๋อ วันนี้เราเจอคนฮะ เพราะว่ามันเจอเลขกระเป๋า อ๋อ แท็บ อ๋อ มันจะมี อ๋อ มี โอ้โห น้ำเท้าแล้ว อ๋อ โอ้ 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 บังคับยากว่ะ ไม่เอาละ เราไม่เก็บอย่างนี้ละ เราโดนไปรอบนึงละ โอ้ ไม่ถนัดเลยฮะ อ๋อ โอเค เค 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 เอ้า กดไง อ๋อ มัน ผมจะกดบังคับเหมือนเคาน์เตอร์ มันบังคับไม่ได้ มันต้องกดปุ่มไอ้นี่ มันอาจจะตั้งได้ก็ได้ เฮ้ย เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ เกือบตาย เกือบตาย ไม่ถนัดเลยอะ ปุ่มขึ้นบนล่างเนี่ย โอ้โห แล้วก็พยายาม พยายาม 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 พยายามแกล้งมัน อุ๊ย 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 โอ้เราน่าจะสู้ไม่ได้ละ <laughs> มันตายเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่ากล่องฮีโร่ เอ้า โอ้โหเจอกล่องฮีโร่เลยกี้ ไอ้เซ็งมาก เจอฮีโร่เลยกี้ ใช่ไหม อย่าบอกว่า ผมอ่อนเมื่อกี้มันเป็นฮีโร่ใช่ไหม เฮ้ยทำเล่นไป ผ่านแล้ว โอ้โหไม่รู้เหมือนกันมันคือกล่องอะไร เดี๋ยวดีไป แล้วสรุปมันโอ้ยขี้จะตายจะตายจะตาย หรือมันเป็นของอันนี้แต่มัน drop จากกรงเลยนะ โอ้โหผมวางได้2ลูกแล้วทีนี้ อุ้ย เกือบตายเกือบตายโอ้เรามี2ชีวิตโอ้ผ่านละผ่านละน่าจะเป็นของไม่ใช่ เฮ้ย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  อันนี้เป็นเหรียญเหรอเหรียญโอ้เหรียญสะสม ตะกี้เราฟุกมากเลยเราชนะมันแบบงงๆมากเลยชนะมันอ่ะ อันนี้ชุดเกาะใช่ไหม ชุดเกาะ ไม่มันดีเฮ้ทำเล่นไปมันอยู่นะ มันกว่าภาค แรกๆที่เปิดบท แต่ไม่น่าจะมีบทเปิดบทด้วยหรอมั้งอันนี้ เล่นน่าจะเป็นโหมด PVP อยู่ โอเค ทำเล่น ตายไม่ง่ายเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยวะวะวะ โอ้ยเราเดินไป เอ้ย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 ก็ตาย โอ้ยจะไป เราก็ไม่ชำนาญตรงนี้แพ้เลย ได้มา1 เหรียญ โอ้มันเล่นเลยมันดีนะมันโคตรโย ทำเล่นไป ได้ดีได้ดีไป ปุ่มมันบังคับยากมันเปลี่ยนปุ่มได้หรือเปล่าวะ ปัก มันจะพยายาม เฮ้ย นี่วาง2ลูกแล้วทีนี้ เนียนเนียนอุ้ยระเบิดมันยาวมากเลยว่ะ มันเก็บอะไรวะระเบิดมันใหญ่มากเลย โอ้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  โอ้โอ้เกือบม่องแล้วนี่เกือบม่องแล้วนี่จริง เราดิโอ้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  อ๋อเราต้องเก็บลูกไฟเนี่ยลูกไฟ อ๋อเดี๋ยวอุ้ยเรามีเกาะแล้วเนี่ย โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะโอ้โอ้โอ้ ตายอ่ะวิ่งไปจนตาย โอเควันนี้ก็มันอยู่นะมันโคตรเดี๋ยววันนี้นะ โอเคก็มันอยู่นะ อันนี้คืออะไรวะ ยังไม่มียังขาดประสบการณ์อยู่ โอเคอ่ะเล่นอีกสัก 2-3 รอบแล้วกันไหนๆก็อุตส่าห์จะเข้าแล้วบ่งตรง2 วันนี้เข้าไม่เป็นไง บาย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  โอ้บังคับดีบังคับดี โอ้เกือบม่องเกือบม่องโอ้ได้รองเท้าได้รองเท้ากับเกาะ อ๋อนี่เกาะ ได้ตังค์ เพราะเวลามันให้สู้2 นาทีนะ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบตายเกือบตาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเก็บไม่ได้มา โอ้ระวังโอ้ระวังในลูกเดียวเราเสียเปรียบมากเลย โอ้โอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเดินไม่ได้อุ้ยอุ้ยตายแล้วเราแพ้หมดแล้ว เอ้าเรามี2ชีวิตเหรอเราเพิ่งรู้เนี่ย เราได้เลย ปุ๊บปุ๊บ แต่เขา จะชนะไว้คำนี้ เฮ้ยวิน ชูได้8 เหรียญเลยพี่น้อง ไปรอบสุดท้ายไป มันอยู่นะ bombcrypto นะโอ้โห เฮ้ยผมอยู่ล่างหรอผมก็งง ไอ้ตัวมันจะไม่เหมือนกันเหรอแต่ละด่านผมก็งงไง ก็ เอ๊ะมันเนี่ย bombcrypto เล่นวันละ 3-4 ตาได้อยู่เขาแมตช์หนึ่งโอ้ของเราไม่เก็บแล้ว เราแย่งมัน เอ้ามันไปโดนอะไรวะ ตัวมันกระพริบกระพริบเนี่ย อุ้ยเกือบโดนนะ ไม่ไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยแพ้แล้วแพ้แล้ว ตาย ตายโอ้มีกล่องด้วย เหมือนเราจะเก็บได้นะตอนที่เราตายแต่ต้องเก็บให้ทันรู้สึกนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันมันมากๆเลยนะ bombcrypto นะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะมันแต่ว่า ก่อนจะเล่นค่อนข้างงงเดี๋ยวทำคลิปให้โอเคก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย